เจริญพรลูกๆนักเรียนทั้งหลาย วันนี้เรามาพบกันเป็น EP ที่ 18 แล้ว พระอาจารย์จะมานำเสนอในเรื่องมีจิตเกษม จิตเกษมหมายถึงมีความสุข ปลอดภัยจากอันตรายมีสุขภาพจิตที่ดี พระอาจารย์จะยกตัวอย่างง่ายๆเลยให้ลูกๆนักเรียนทั้งหลายทำสมาธิก่อนนอนทุกวันเพื่อเป็นการสะสมเสบียงบุญ และทำให้จิตใจผ่องใส อานิสงส์ของการมีจิตเกษม 1. ทำให้มีจิตใจผ่องใส 2. ไม่เป็นทุกข์ใดๆทั้งสิ้น 3. มีผู้คนนับถือ 4. สู่สุคติโลกสวรรค์สมดังบาลีที่ว่า เขมังเอตัมมังคลมุตตมัน จิตใจเมื่อละจากกิเลสแล้วทำให้มีชีวิตที่มีความสุข สาธุ สาธุ สาธุ
เจริญพรลูกๆนักเรียนทั้งหลาย วันนี้เรามาพบกัน EP ที่ 18 แล้ว พระอาจารย์จะมาในหัวข้อ ความอดทน ความอดทนหมายถึงขันติ ความไม่ย่อท้อต่องานยากๆ พระอาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆเลย เวลาคุณครูให้การบ้านหรือพ่อแม่ให้พวกเราทำงานบ้าน เราควรตั้งใจทำอย่างละเลยหน้าที่ของเรา อานิสงส์ของความอดทน 1. เป็นคนดี 2. เป็นคนไม่มีทุกข์ 3. เป็นคนผู้มีคนยกย่อง สมดังบาลีที่ว่าขันติจะผู้มีความอดทนต่อความยากลำบาก และอดทนต่อกิเลสและความโลภ สาธุ สาธุ